ตกปุ๊บทำหน้าเก๊กหน้ารอ โอ้โห มันจะเท่ไปไหนครับ มันจะเก่งไปไหนครับเนี่ย แฟนตาซีสุดๆเลยครับผมว่า สวัสดีครับผมโอมคน Rock หนัง ช่องรีวิวหนังสไตล์ชาวร็อก วันนี้จะมารีวิวหนังเรื่อง Fast X เร็วแรงทะลุนะรก สิบ
เร็วแรงทะลุนะรกสิบ
ก่อนจะไปฟังรีวิวนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เพื่อที่จะทำให้ช่องนี้โตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ Fast X เป็นหนังแนวแอคชั่น crime แฟนตาซีที่ว่าด้วยเรื่องของดอม ชายผู้เป็นตำนานนักซิ่ง เมื่อหลายปีที่แล้วเขาได้ไปทำภารกิจปล้นเงินเจ้าพ่อ และได้สร้างปมแค้นให้กับดันเต้ ตัวดันเต้แค้นจนฝังใจ เขาจึงกลับมาแก้แค้นดอมและครอบครัว ดอมและเพื่อนๆ จะรอดไปได้หรือไม่ก็ต้องไปดูเองครับกับหนังเรื่อง Fast X Fast and Furious เป็นแฟรนไชส์สุดยอดหนังทำเงิน ที่ถึงแม้ตัวหนังจะได้รับคำวิจารณ์ที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แต่หนังก็ทำรายได้สูงจนกลบเสียงวิจารณ์ และก็ยังมีแฟนคลับหนังที่เหนียวแน่น จนทำให้หนังมีภาคต่อออกมาเรื่อยๆ จนมาไกลถึงภาค สิบ แถมยังมีหนัง spin-off อย่าง Hobbs and Shaw ที่ก็ทำรายได้ดีอยู่พอสมควร ถ้าเป็นช่วงปกติหนังคงจะทำรายได้ได้ดีมากกว่านี้ครับ ในแฟรนไชส์ Fast มันเริ่มมาจากการเป็นหนังปล้นในภาคแรกๆ สู่หนังแอคชั่นระเบิดภูเขาเผากระท่อม สุดเวอร์วัง ไม่ต้องมองความสมจริง ความสมเหตุสมผลใดๆ แหกทุกกฎฟิสิกส์เพื่อให้ได้สุดยอดฉากแอคชั่นมันๆ เท่ๆครับ แฟรนไชส์ Fast ผมยอมรับเลยครับว่า ตัวผมไม่ได้เป็นแฟนแฟรนไชส์นี้ครับ ตัวผมได้ดูในโรงแค่ภาค เก้า ภาคเดียวครับ ส่วนภาค หนึ่งถึงแปด ผมได้ดูในสตรีมมิ่ง ซึ่งภาค หนึ่งถึงแปด ผมดูภาคละ สอง รอบครับ แต่แปลกมากเลยครับ ผมแทบจะจำรายละเอียดของทั้ง แปด ภาคไม่ได้เลยครับ จำได้แต่ฉากสำคัญสำคัญเช่น ฉากฮานตาย และก็ฉากดอมขับรถแยกทางกับไบรอัน ที่มักจะเป็นมีมให้เราได้เห็นอยู่เรื่อยๆ นอกจากนั้นผมแทบจะนึกไม่ออกเลยครับว่า ตัวละครนี้มันโผล่มาจากภาคไหน ขนาดภาค เก้า เอง ตัวผมได้ดูในโรงในปีที่แล้ว ผมยังจำรายละเอียดหนังแทบไม่ได้เลยครับจำได้แค่ตอนที่ฮานมีพลัง X-Men สามารถวาร์ปตัวเองจากในรถไปหา Nobody กับฉาก Super Soldier ดอม ดึงโซ่จนกำแพงถล่มครับ ใครเป็นเหมือนผมก็อย่าลืมคอมเมนต์เลขหนึ่งกันเข้ามาได้นะครับ ถ้าถามว่าจะไปดูภาค สิบ แต่ไม่เคยดูภาค หนึ่งถึงเก้า มาจะดูรู้เรื่องหรือเปล่า ผมก็ต้องตอบว่า รู้เรื่องครับ แต่ก็จะมีงงเล็กๆน้อยๆอยู่ว่า เอ๊ะ ตัวละครนี้มาจากไหนนะ อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งระหว่างดูผมก็รู้สึกแบบนั้นในบางฉากอยู่ครับ เพราะว่าตัวผมจำไม่ได้จริงๆครับ แต่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหามากมายอะไรครับ เราสามารถ enjoy กับสุดยอดฉากแอคชั่นที่หนังถวายมาให้เราครับ ในตอนที่ผมดูภาค เก้า ในโรง ตอนนั้นผมรู้สึกได้เลยครับว่า โอ้โห ภาคที่แล้วมา มันก็เวอร์มากแล้วนะครับ มาเจอภาค เก้า นี้ หนักเลยครับ นอกจากนั้นก็ยังมีฉาก comedy ที่พยายามล้อเลียนตัวเอง ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเลยครับสำหรับภาค เก้า แต่มันก็ถือว่ามันบันเทิงดีแหละครับ แต่หลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่อง Fast X จบผมก็ต้องบอกว่า ผมค่อนไปทางชอบครับ แต่ก็พูดเต็มปากเต็มคำไม่ได้ว่าชอบครับ คือหนังพยายามดึงความเป็น Fast แบบเดิมๆกลับมา แล้วก็ยังมีการสดุดีแฟรนไชส์ของตัวเอง ที่ไม่ได้ดูยัดเยียดอะไรครับ และด้วยความที่ผมคาดหวังหนังเรื่องนี้ค่อนข้างจะต่ำมากๆ แถมผมยังมองหนังเรื่องนี้เป็นหนังแฟนตาซี ที่ไม่ต้องเอาความสมเหตุสมผลมาพูดกันครับ คือหนังมันเวอร์เหนือจริงนั่นแหละครับ แต่ภาคนี้มันเวอร์แบบเวอร์กำลังดีครับ เข้าใจไหมครับ มันเวอร์มาก แต่มันเวอร์แบบกำลังดี ไม่เหมือนภาค เก้าอะครับ ภาค เก้า มันล้นเกินเบอร์ไปหน่อยครับ และหนังเรื่องนี้ก็ยังได้สุดยอดตัวร้ายที่มันสมน้ำสมเนื้อกับ super soldier อย่างดอมครับ เขาคนนั้นคือดันเต้ครับ ตัวดันเต้ไม่ได้ต่อสู้เก่งอะไรนะครับ ตัวต่อตัวกับดอมนี่แพ้แบบแพ้ราบคาบเลยครับ แต่มันโรคจิตมาก และก็ยังเป็นโรคจิตที่ฉลาดในการวางหมาก การวางแผนการของตัวเองครับ คือเราดูดันเต้แล้วเราจะนึกถึงโจ๊กเกอร์ครับ แต่จะเป็นโจ๊กเกอร์ในเวอร์ชันที่รั่วๆหน่อยครับ อยู่ๆจะโหดก็โหด อยู่ๆจะติ๊งต้องก็ติ๊งต้องครับ <laughs> และด้วยความฉลาดในการวางแผน โดยที่ไม่สนใจว่าเหยื่อจะเป็นใคร มันเลยทำให้ตัวดอมลำบากในการรับมือ และมันทำให้หนังสนุกจากความสูสีของคู่นี้ครับ และนอกจากนั้นหนังยังสาดฉากแอคชั่นมันๆให้เราแบบ non-stop ฉากแอคชั่นหลายฉากมากๆ เรียกได้ว่ากินเวลาแทบจะเกินครึ่งของเรื่องเลยครับ ซึ่งทุกๆฉากครับ มัน peak ไปหมดทุกฉากเลยครับ ในฉากแอคชั่น มันเลยทำให้ผมรู้สึกมีความเอียนในฉากแอคชั่นอยู่บ้างครับ เพราะว่าการดีไซน์ฉากแอคชั่นมันจะมีความซ้ำๆอยู่ครับ พอถึงฉากท้ายๆ มันเลยทำให้หนังไม่ peak เท่าที่ควรในองก์ที่ สาม ครับ จุดนี้น่าเสียดายมากๆครับ สำหรับบทหนัง หนังมีแผลเวอะหวะตามสไตล์หนัง Fast ทั่วไปครับ คือบทมันไม่ได้มีชั้นเชิงอะไร มีมาเพื่อให้มันเดินเรื่องให้ไปถึงฉากแอคชั่นให้ได้ครับ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ คุณจะมาดู Fast คุณต้องการอะไรครับ อยากมาดูหนังบทเทพๆ หรือจะมาดูฉากแอคชั่นมันๆ เวอร์แฟนตาซีเหนือจริงครับ ถ้าคุณคาดหวังอย่างหลัง หนังเรื่องนี้มีให้คุณแบบจุใจเลยครับ ตัวหนังถึงบทจะมีความเบาบางมากๆ แต่แปลกมากครับ หนัง สองชั่วโมงครึ่ง ผมดูไม่เบื่อครับ ถึงจะบอกว่ามีเอียนบ้าง แต่ดูแล้วไม่เบื่อเลยครับ พอจะมีฉากหย่อนๆคล้อยๆ เขาก็จะใส่ฉากแอคชั่นเข้ามา ให้เราได้มัน จบฉากแอคชั่น มีการพักนิดๆหน่อยๆ พอเริ่มจะเบื่อแล้ว เริ่มจะเบื่อแล้วใส่ฉากแอคชั่นมาอีกแล้วครับ มันจะเป็นประมาณนี้ ผมก็เลยดูหนังเรื่องนี้ได้ไม่เบื่อครับ เวลา สองชั่วโมงครึ่ง หมดไปค่อนข้างจะเร็วพอสมควรครับ ส่วนงาน production หนังระดับ Fast นะครับ หนังระดับแนวหน้าของโลก ดังนั้น production ดีมากๆอยู่แล้วครับ แต่มันก็ยังมีปัญหาอยู่ครับ ก็คือ ซี จี มันเยอะไปหน่อยครับ แค่ขับรถนิดๆหน่อยๆ บางฉากก็ใส่ ซี จี มาแล้วครับ คือภาคเก่าตอนทุนน้อยๆ ใช้รถจริง ถ่ายทำจริง แต่มาภาคหลังๆ ขับรถนิดเดียวก็ใช้ ซี จี แล้ว อันนี้น่าเสียดายครับ ส่วนการตัดต่อและลำดับภาพ ในฉากแอคชั่นเขาค่อนข้างจะตัดเร็วมากๆครับ บางทีก็ดูไม่ค่อยรู้เรื่องครับ เป็นหลายซีนเลยด้วยครับ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคครับ อยู่ในระดับที่ดีเลยครับ ส่วน Sound Score มันก็จะตุ้มต้ามตามฉบับหนัง Fast เลยครับ ใช้ลำโพงในโรงหนังได้คุ้มค่ามากๆครับ ส่วนเรื่องของการแสดง หนังเรื่องนี้มีดารายอดฝีมืออยู่คับคั่งเลยครับ ดังนั้นเรื่องการแสดงเราไม่ต้องห่วงเลยครับทำได้ดีกันหมดแทบทุกคนเลยครับ แต่ก็มีน่าห่วงอยู่คนหนึ่งครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ คนแรกผมขอเริ่มจากจอห์นซีนาครับ ในภาค เก้า โอ้โห บึ้งตึง ไม่สมกับเป็นจอห์นซีนาเลยครับ ภาคที่แล้วดูแสดงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าบึ้งตึงอยู่ตลอดเวลา แต่พอมาภาคนี้มันต้องอย่างนี้สิครับ จอห์นซีนา จอห์นซีนามันต้องมีความทะเล้น ความตลก ความร้ายในแบบ Peacemaker นั่นแหละครับ เหมาะมากๆเลยครับ ภาคนี้ผมก็เลยชอบการแสดงของจอห์นซีนาครับ ถัดมาน้องลูกชายดอม น้องคนนี้แสดงใช้ได้อยู่ครับ ผมคิดว่าอนาคตในการแสดงของน้องคงจะไกลแน่นอนครับ ถัดมาคนที่ผมเป็นห่วงคือวินดีเซลครับ คือพอเขาอยู่รวมๆกับดารายอดฝีมือ เห็นได้ชัดเลยครับว่าเขาแสดงได้ด้อยกว่าคนอื่นครับ แต่เราก็รู้อยู่ครับว่าวินดีเซลก็เป็นอย่างนี้ครับ เขาไม่ได้มาสายการแสดง เขามาสายซูเปอร์สตาร์ ถ้าบทไม่ตรงบุคลิกของเขา เขาจะเล่นหนังเรื่องนั้นไม่ดีครับ ดังนั้นถ้าบทมาทรงเข้มๆ พูดเสียงต่ำๆทุ้มๆ ทำหน้าเก๊กอยู่ตลอดเวลา อันนี้เข้าทางเขาเลยครับ ส่วนคนที่ผมชอบเรื่องการแสดงมากที่สุด และขอมอบ เอ็ม วี พี ให้เรื่องนี้เลยก็คือเจสันเมอร์มัวครับ เขาแสดงเป็นดันเต้ได้สุดยอดเลยครับ ผมชอบมากๆครับ ถึงคนอื่นจะบอกว่า โอ้โห โคตรจะ overacting แสดงโคตรจะล้น แต่ตัวผม ผมว่ามันเหมาะมากๆเลยครับ ตัวละครดันเต้มันควรต้องเป็นอย่างนี้ครับ ถ้ามันไม่ล้นไม่ overacting มันจะไปสู้ดอมได้ยังไงครับ ดังนั้นพลังงานในการแสดงมันต้องพุ่งสูงอยู่ตลอดเวลา มันต้องแสดงล้นแสดง overacting แบบนี้ เพื่อจะไปสู้กับสุดยอดตำนาน สุดยอด super soldier อย่างดอมครับ ถ้ามาเข้มๆ เก๊กๆ เดี๋ยวมันจะไปทับลายดอมครับ อันนี้หยอกนะครับ คือมันต้องการตัวละครที่มัน contrast กับตัวพระเอกมากๆ ดังนั้นการ overacting ในการแสดงของเจสันเมอร์มัว มันเหมาะมากๆครับ ที่จะเป็นสุดยอดตัวร้ายในปฐมบทของปัจฉิมบทของ Fast Saga ครับ และหนังเรื่องนี้ก็มี end credit หนึ่งตัวนะครับ อย่าลืมรอดูกันด้วยครับ end credit สำคัญมากๆครับ กับอนาคตของแฟรนไชส์แฟรนไชส์นี้ครับ สรุปคะแนนหลังหักจุดที่ไม่ชอบของหนัง Fast X ผมขอให้คะแนนไว้ที่ หกจุดห้า คะแนนครับ ถึงผมจะมีแซะ มีบ่นๆอยู่บ้าง และก็ดูไม่ชอบหลายจุด แต่หนังเรื่องนี้มันบันเทิงมากๆครับ ถึงฉากแอคชั่นมันจะมีความซ้ำซากจำเจอยู่ แต่มันเป็นความซ้ำซากที่อร่อยครับ ถึงจะเลี่ยนแต่ก็ยังอร่อยอยู่ดีครับ ถึงฉากแอคชั่นมันจะไม่หลากหลายเหมือนพวกจอห์นวิกสี่ แต่มันก็เจ๋งพอที่ผมจะให้ หกจุดห้า คะแนนครับ ก่อนจะจากกัน หนังแต่ละเรื่องก็เหมือนกับอาหารครับ ลิ้นรับรสของคนเราไม่เหมือนกันฉันใด รสนิยมของการดูหนังของคนเราก็ไม่เหมือนกันฉันนั้นครับ และหลังจากนี้ก็จะเป็นการคุยสปอยในจุดที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ปิดไปได้เลยครับ แต่ถ้าใครดูมาแล้วเรามาฟังกันต่อเลยครับ เปิดมาฉากแรกครับ ฉากปล้นเงิน ฉากนั้นเราจะได้เห็น The Rock แวบๆครับ ซึ่งผมก็มั่นใจเลยว่า The Rock ต้องกลับมาในแฟรนไชส์นี้แน่ๆครับ เพราะว่า Black Adam ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ พักหลังๆ หนัง The Rock เริ่มจะมีล้มเหลวแล้วนะครับ ถ้ากลับมาในหนังที่มันเป็นสูตรสำเร็จ หนังที่ดูแล้วยังไงมันก็ทำเงิน มันก็อาจจะกลับมาสร้างกระแสบวกให้ The Rock ได้ครับ และถัดไปจากนั้นเราก็จะได้เห็นไบรอันกลับมาอีกครั้ง อันนี้ก็ทำให้ผมยิ้มได้ครับ ผมดีใจครับที่เขากลับมาแบบเต็มๆแบบนี้ ดูไม่ยัดเยียดครับ ถัดมาฉากไฟเซอร์มาหาดอม บอกดอมว่ามีคนกำลังหมายหัว พอหลังจากคุยเสร็จปุ๊บ ตัวดอมกับเมียก็ต้องไปช่วยเพื่อน แต่ทำไมต้องทิ้งลูกชายไว้บ้านครับ แทนที่จะไปหา safe house หาจุดที่หายากๆครับ แต่นี่อะไรครับ ปล่อยให้อยู่บ้านเฉยเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแผลของบทครับ ถ้าบทมีชั้นเชิงกว่านี้ก็คงจะทำตามที่ผมบอก คือเอาตัวลูกไป safe house ที่ห่างไกลที่คนหายากๆ แล้วค่อยไปให้ตัวดันเต้พยายามหาลูกของดอมอีกครั้งอะไรประมาณนี้ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าเขียนมาแบบนั้นเราก็จะไม่ได้เจอกับฉากแอคชั่นที่มันๆภายในบ้านครับ ถัดมาฉากดอมขับรถชนคาน เพื่อให้คานปัดลูกระเบิดตกสะพาน โอ้โห จะเก่งไปไหนครับเนี่ยดอม ขับรถดอชชนคานเพื่อปัดลูกระเบิดลงสะพาน แล้วยังปัดได้เป๊ะขนาดนั้น ชนคานไปปุ๊บ ตกลงอีกที่หนึ่งตกลงโคตรจะเป๊ะ ตกปุ๊บทำหน้าเก๊กหน้ารอ โอ้โห มันจะเท่ไปไหนครับ มันจะเก่งไปไหนครับเนี่ย แฟนตาซีสุดๆเลยครับผมว่า ถัดมาฉากเจสันไปช่วยหลาน ฉากที่ผมกล่าวมาเมื่อครู่ครับ เราจะได้เจอกับฉากแอคชั่นมันๆภายในบ้าน โอ้โห จอห์นซีนาสมกับเป็นนักมวยปล้ำจริงๆครับ เล่นฉากแอคชั่นต่อสู้ได้โคตรจะมันเลยครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับแผลในการเขียนบทเรื่องนี้ครับ ถัดมาฉากดอมแข่งรถที่จะมีเพื่อน ดอม ดันเต้ แล้วก็น้องสาวเมียเก่าหรืออะไรสักอย่างผมจำไม่ค่อยได้ครับ อีกคนนึง นี่สิครับ ฉากที่แฟน Fast หลายคนทวินหาครับ คือฉาก drag รถแข่งกันครับ แต่เสียดายมันจบแบบเละเทะไปหน่อยครับ คนหนึ่งโดนระเบิด คนหนึ่งดอมช่วยได้ สุดท้ายดันเต้ชนะแบบโกงๆ เสียดายนิดนึงครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ยังดีที่มีฉาก drag รถครับ ยังได้เห็นหุ่นของสาวๆ แบบที่ Fast เคยเป็นมาครับ มันต้องอย่างนี้สิครับ ถัดมาฉากแอคชั่นใหญ่ท้ายเรื่อง ฉากที่ดอมถอยดอชลงมาจากเครื่องบินนะครับ <laughs> ลงมาปุ๊บ ทับรถ บี เอ็ม ระเบิดกระจาย แล้วก็จะมีการขับรถต่อสู้กัน พวกรถศัตรูก็จะเป็นรถ บี เอ็ม หมดเลยครับ แต่รถของตัวเอก เช่นพระเอกกับจอห์นซีนาดันเป็น American Muscle Car แล้วไปบดขยี้รถเยอรมัน มันเหมือนเป็นการ pro American Muscle อยู่ครับ <laughs> ในจุดนี้ บี เอ็ม ระเบิดกระจาย American Muscle ชนแล้วชนอีก แต่ยังขับได้ปกติ โอ้โห มันมีความรู้สึกเหยียดหยามรถเยอรมันอยู่พอสมควรครับฉากนี้ ขนาดตัวดันเต้เองยังขับ Muscle Car เลยครับ แล้วฉากนี้ยังมีฉากที่พยายามดึงดราม่าโดยการที่ให้เจสันเอารถเข้าไปชนกับพวกรถ บี เอ็ม ของศัตรู แล้วไม่รู้ว่าเจสันตายหรือเปล่าในฉากนี้ แต่เหมือนเป็นการพยายามดึงดราม่าเพื่อให้เราร้องไห้ แต่ความรู้สึกเราอะครับ เราไม่แน่ใจครับว่า ไอ้เจสันมันจะตายจริงหรือเปล่า เดี๋ยวมันก็กลับมา เราไม่รู้ครับว่ามันจะเป็น X-Men ว้าไปอยู่จุดอีกจุดหนึ่งได้เหมือนฮานหรือเปล่า ตอนนั้นผมก็เลย จะซึ้งดีหรือไม่ซึ้งดีวะ มันก็เลยเป็นความสับสนในฉากฉากนั้นครับ จากการที่ตัวละครที่ดูเหมือนจะตายในภาคที่แล้ว สุดท้ายภาคถัดๆมามันก็กลับมาอยู่ดี ดังนั้นเจสันก็อาจจะกลับมาในภาคถัดๆไปก็เป็นไปได้ครับ นอกจากฉากฉากนี้ยังมีฉากรถดอชของดอมโดนเฮลิคอปเตอร์ยิงสายสลิงมาสองข้างเฮลิคอปเตอร์สองคันเหมือนจะยกรถดอมได้ แต่สุดท้ายเจอพลัง American Muscle Car ขับไปแล้วเอาฮอไปฟาด โอ้โห สุดยอดมากครับ ดอมจะเก่งไปไหนครับเนี่ย แล้วหนังก็ pro American Muscle Car มากๆเลยครับ รถดอชของดอม แม่งไม่มีใครเอาลงเลยครับ <laughs> สุดยอดมากเลยครับ ถัดมาฉากดอมขับรถลงเขื่อน โอ้โห มันก็เก่งเกิน ขนาดนั้นยังเอาตัวรอดได้ แต่สุดท้ายหนังจบแบบละครไทยครับ คือตัดจบมันดื้อๆเลยครับทำให้เรา อยากจะดูภาคต่อไปมากๆครับ และพอถัดจากฉากนั้นก็จะมีฉากกาวกระดอดกลับมาอีกครับ มันยิ่งตอกย้ำเรื่องของเจสันครับว่าเจสัน แม่งไม่น่าตายครับ เดี๋ยวมันก็กลับมาอีกครับ <laughs> พอหนังจบหนังก็มี mid credit scene ผมก็มั่นใจว่า The Rock มันต้องมาแน่ๆ เพราะมันมาแวบๆอยู่ต้นเรื่อง ฉากนี้มันต้องเป็น The Rock แน่ๆ พอได้ยินเสียงปุ๊บ โอ้โห ใช่เลยครับ The Rock เลยครับ ว่าแล้วต้องมาครับ ซึ่งภาคถัดไป ผมว่ามันอาจจะเป็น Hobbs and Shaw สอง ก็ได้นะครับ อาจจะไม่เป็น Fast and Furious ภาค สิบเอ็ด เพราะว่าเขาอาจจะขยับไปอีก เพื่อให้เราอยากจะดูมันมากกว่านี้อีกครับ และก็กลัวว่าหนังมันจะหมดไปครับ ถ้าเกิดไม่มี Hobbs and Shaw มาคั่น หนังมันจะหมดเร็ว เดี๋ยววินดีเซลไม่มีงานทำครับ เพราะว่าถ้าจะให้วินดีเซลไปแสดงแบบที่ไม่ใช่ตัวเขา เขาจะแสดงไม่ได้ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับสำหรับวินดีเซลครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วครับกับการรีวิวหนังเรื่อง Fast X ชอบกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์นะครับ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปใหม่จะได้แจ้งเตือน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ดอมยังเก่งเวอร์เหมือนเดิมเลยครับ